นายก supaya สั่งการให้โยธากองช่างของแต่ละพื้นที่ลงมาเพื่อช่วยเต็มกำลังเพื่อที่จะได้สรุปและก็หาความเสียหายเป็นมูลค่าเท่าไหร่ต่อบ้านเท่าไหร่ อันนั้นคือเป็นความตั้งใจและก็สิ่งที่อบต.จะต้องช่วยกันในฐานะเป็นท้องถิ่นด้วยกันนะครับ
Amal anyo arah-arah nayuk.
ยอ
Nayuk ประเมินอุบัติเหตุคืออุบัติเหตุอะไรตอนไงอุบัติเหตุเกิด
ยอยอ
ขึ้นครั้งนี้นี่ semua ni nak ประเมินราคาtu banyak mana arah-arah.
ประเมินราคา
ประเมินให้สูงเลยก็ได้
ประเมินให้สูงนะ
อ่าประเมินให้สูงเลยก็ได้
ถ้าด้านสภาพจิตใจเนี่ยประเมินไม่ออกเลยเพราะว่าความรู้สึกในเรื่องของการที่เกิดเหตุมันค่อนข้างที่จะหนักมันเกินกว่าสึนามินะ
ประเมินไม่ออก มากเกินกว่าสึนามิ
มันเกินกว่าหรือถ้ามองดีๆเนี่ยมันเหมือนคล้ายกับสงคราม
อืม
ระเบิดลงมาแล้วก็ทิ้งลากหน้า
อืม
ในส่วนของที่อยู่ของพี่น้องประชาชน ส่วนในเรื่องของการประเมินความเสียหายเนี่ย พันล้านไหมอ่ะมันเยอะมาก
อืม พันล้านแน่นอน
มันเยอะมากเยอะมาก
มันเยอะมาก
เยอะมากเลยนะ
ป่ะนายก
บางทีบ้านเนี่ยไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าแม้แต่ฐาน รากฐานก็ไม่มี
เหลือแต่ซาก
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 แล้วรอบๆรัศมีที่เกิดเหตุนั้น มันค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบหนัก
หนักมาก
หนักหนัก สงสารชาวบ้านนะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องดอต่อองค์อัลลอฮ์นะดลบันดาลให้
Ya.
ความเข้มแข็ง ต่อ
Ya, ya, ya.
ของพี่น้องที่อยู่ในมูโนะและก็เราที่มี ศักยภาพมีกำลังเนี่ยก็จะต้องมาเติมเต็มให้การช่วยเหลือเท่าที่
Sudah.
เราช่วยช่วยเหลือได้
Ini buat dia nyok ano dah duit hak.
Hari ini โดยประธานชมรมและก็ทีมงานของนายกทั้งหมดในจังหวัดนราธิวาส
เบื้องต้น
และก็เพื่อนๆเนี่ยก็คือเบื้องต้นก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าจม
ซึ่งเป็นแค่นิดเดียวนะแต่ว่าในเรื่องของความรู้สึกที่เราได้มีโอกาสให้
อืม
แต่เราเองก็พร้อมที่จะระดม
Ya.
นะมาช่วยอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะฟื้นฟูในเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ กลับมาสู่ในเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างปกติ
Ya. Saya tanya นายก sekali lagi dah, panak-panak dah.
ยอยอยอ
Mak takkan lepas pada ni, นายกคิดว่าทางรัฐบาลนายกnakเสนอผ่านนี้tu nak buat มาตรการ sama
เอ่อ
ในเรือนผลักดันนี้
มาตรการเนี่ยซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะต้องเพิ่มในเรื่องของความรับผิดชอบในหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนเองไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่รอบๆในเรื่องของบ้านเรือนใกล้เคียง
Ya.
ก็จะต้องสอดส่อง นะในเรื่องของเอ่อการประกอบธุรกิจของแต่ละคน รวมไปถึงหน่วยงานเองเนี่ยก็จะต้องมาให้ความสำคัญและก็ให้พี่น้องเนี่ยมีความตระหนักจากบทเรียนที่เราได้มาในครั้งนี้ซึ่งเป็นบทเรียนที่มันค่อนข้างที่จะล้ำค่าเป็นความเขาเรียกว่ามองข้ามจากการใช้ชีวิตปกติของเรา ซึ่งนำไปสู่ในเรื่องของความเสียหายค่อนข้างที่จะ มากมาย นะครับซึ่งมาตรการในเรื่องของการเยียวยาก็จะต้องเป็นหนึ่ง อย่างไรก็แล้วแต่รัฐบาลก็จะต้องมาช่วย ด้วยความรวดเร็วส่วนในเรื่องของต้นเหตุที่จะต้องพิสูจน์นู่นนี่นั่นก็ว่าไปในเรื่องของกระบวนการแต่
Ya.
ในเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องที่ได้รับผลกระทบนี้รัฐบาลและก็ส่วนราชการจะต้องมาเติมเต็มจะต้องมาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
Ya.
เพื่อฟื้นฟูในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่
Ya,
อันนี้คือแค่มุมมองของนายกนะที่เป็นส่วนตัว
นายกni rumah mana? นายก mana?
เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียนครับ
โคกเคียนนราธิวาสนะโอเค
นราธิวาสครับโอเคครับผม
terima kasih นายกอ่า ya ya.
อย่าอย่าแน่
Ah tu suara kepada นายกโคกเคียนนราธิวาสความคิดเห็นฮะยอปาtu ผ่านเพจkita ni pakat share pakat like wi สะท้อนให้ถึง seluruh dunia wi pakat tahu kata เหตุการณ์ครั้งนี้tu หนักจริงๆฮะนี่lupa cara kita pula ni. Aduh, mari pergi.
Mari dua tiga kereta.
Dua tiga kereta. Pas mari sini tu
Oh.
pas mana? Hmm.
Kakak tu tu.
Akak duduk sini.
Oh, kakak.
Pas ke rumah tu mana rumah?
Rumah apa ni?
Kira mana rumah?
Ah, dia tu de, de, ibu tu tak apa laki pabung. Pabung tu habis laki tu alhamdulillah lepas.
Tuan sakit tak?
Lepas lah. Dia dia, dia lari.
Okey dah. Alhamdulillah, terima kasih dah.
Apa ya? Alhamdulillah.
Ha, okey.
Ah, tangan kau.